นี่ ultimate ฮะ กัดแปลงร่างเป็น ไททัน มาแล้ว โอ้แปลงร่างลงบนหลังคาด้วยมา เชื่อ สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ท่านนี่กับผม gongza นะครับ วันนี้ในเกม Attack on Titan fan made กันอีกแล้ว fan game made เนาะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกดีซึ่งผมลองมานั่งเล่นแบบชิวๆอ้าวเพิ่งรู้ว่าแปลงร่างได้ด้วย ผมเพิ่งเห็นไอ้เปอร์เซ็นต์อ่ะโอเค วันนี้เรามาแปลงร่างไล่จัดการไททันกันครับโอเค ซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม เราก็จะไปเล่นในส่วนของห้องที่เรายังไม่เคยเล่นนะไม่ใช่ห้องดิ map ที่ยังไม่เคยเล่นให้ดูกันนะครับ มาครับ แบบนี้ก็ไม่เคยใช่ไหม
3, 2,
มา
1.
อู้ใหญ่มาก เนี่ยไอเปอร์เซ็นต์ข้างล่างผมเพิ่งรู้ว่ามันคือว่าจัดการมันคือว่าแปลงร่างฮะนี่เลย นี่เลย ถ้าเกิดเรา แบบยืนรออ่ะยืนรอแบบ ยืนจน เปอร์เซ็นต์เต็มนี่จะเป็นยังไงฮะคือยืนเฉยๆมันเพิ่มไหม ขอลองดู เพิ่มอ่ะผมจะรอจนถึง100อ่ะ <laughs> ผมไม่รีบเขาเรียกว่าไม่เน้นเวลาฮะเน้นรอ อยากแปลงร่างเพราะว่ารู้สึกว่าจะแปลงร่างได้ด้วยนะครับเพิ่งรู้ <laughs> แต่มันจะชิลไป เราก็จัดการทั้งตัวสองตัวไป มีคนบอกว่าอยากให้โดนลองอยากโดนจับดูนะก็โดนจับได้นะผมก็เคยโดนจับอยู่นะครับมันก็จะเป็นยังไงวะลองจับดิเพื่อน จับให้โดนดิจับให้โดน โอ้ไม่จับไม่จับจับดิ จับให้โดนเนี่ยเป็นอะไรไปฮะ เหมือนคนหัวร้อนเลยปะ <laughs> เฮ้ยจะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างแล้วเฮ้ยผมจะแปลงร่างต้องไปแปลงร่างตรงไอ้นั่นดีกว่า ต่อไปแปลงร่างตรงไอ้นี่ดีกว่าตรงเยอะๆดีกว่าจะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างแล้วผมเพิ่งรู้นะว่าแปลงร่างได้ โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไหนลองสิแปลงร่างนี่แปลงยาวเลยปะ ลอง
I'm ready to transform.
I'm ready to transform กดรู้สึกว่าจะกดอะไรนะ Z ฮะนี่ ultimate ฮะกัดแปลงร่างเป็น ไททัน มาแล้ว โอ้แปลงร่างลงบนหลังคาด้วยมา เชื่อ มา พร้อมลุย อุ้ยมาเดียวตายเหรอเฮ้ยเฮ้ย OP เกินวิ่งใส่นี่วิ่งใส่ต่อยหน้ามาผมมาแล้วผมมาแล้วมา เอ้ยเฮ้ยมาโอ้โหวิ่งแบบโอ้โหสุดยอดนะฮะโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้โดนลิขสิทธิ์แต่โดนว่าโป๊เปลือยไหม <laughs> โอเควิ่งครับผมจะพยายามไม่ก้มหน้าแล้วกันนะไปครับคือมันทำได้แค่นี้เหรอมันมีท่าอื่นไหมคลิกขวาซูมคลิกซ้ายต่อยอ๋อต่อยให้อย่างเดียวเลยเหรอ ไปครับวิ่งวิ่งวิ่งมา เอ้ย แล้วเขาไม่ต่อยแล้วด้วยนะเขาไม่ทำอะไรด้วยนะอ๋อไททันเหมือนกันนะตามเนื้อเรื่องใช่ไหมว่าเอเลนแบบเป็นไททันเหมือนกันแต่ท่านไม่รู้ใช่ไหมเฮ้ย ทำอะไรแล้วเปล่า อุ๊ ทำอะไรอะ ทำอะไร <laughs> เฮ้ย ultimate เอ้ยตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้ตัวเล็กเฮ้ยว่าไงเพื่อน ทำอะไร <laughs> เหมือนว่ารังแกเลยอะแล้วมันจะมีแบบหมดไหม วิ่งวิ่งติดไต่ได้ไหมไต่ ไต่ได้ด้วยนะครับ วิ่ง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 เอ้ย ที่มันอ๋อแบบสมมุติว่าแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าเราเก็บร่างเงี้ยก็คือแบบเนี่ยก็คือแบบเน้นเก็บนะเน้นแบบ เก็บถึงเวลาหนึ่งแล้วก็คือแปลงร่างเพื่อจะได้แบบเก็บคิวไวๆไม่ต้องไปฟันหลังนะวิ่งใส่วิ่งใส่อย่างเดียวนะเฮ้ย ว่าไงถอยเฮ้ยเพื่อนขวางทางอะไรวะ <laughs> มันก็ OP เกินไหม <laughs> โอแปลงร่างแล้ว OP จัดเลยอะดูดิเฮ้ยเพื่อนโอเค อีกตัวเนี่ยแล้วกลับร่างได้ปะกด Z กลับร่างปะอ๋อกลับร่างได้ด้วยนี่ไง กลับร่างได้นะอ๋อแล้วกลับร่างติดอะไรเนี่ยอ๋อกลับร่างคือทิ้ง เฮ้ยมีการย่อยสลาย หรือเปล่า ดึงได้ด้วย สับตัวเองได้ไหมสับตัวเองสับเลย สับ มา เฮ้ย อ้าวสับไม่ได้เหรอ เอาแล้วพอแปลงร่างอ๋อพอกลับร่างเดิมปุ๊บกลายเป็นกลางวันนะฮะเอาอะไรวะเนี่ย โอเค ไป จัดการตัวสุดท้ายซะ ได้มันหมด โอเคขึ้นไป เฮ้ยเพื่อนว่าไง เอา4 นาทีครับทุกคนชิลจัด มีทางอื่นไหม Beyond the Wall Let's go ครับอู้56 ตัว อู้นี่คือแบบ เราออกมานอกกำแพงป่ะล่าในป่าอะไรอย่างงี้ป่ะหุ้ยด่านนี้ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ป่าเหรอ โอ้ด่านนี้เยอะมากครับ56อ๋ออะไรวะเนี่ย โอ้แล้วมันจะเกาะกับอะไรเนี่ยอ๋อเกาะต้นไม้ได้นะโอเค ดึงตัวขึ้นมา โอ้ใหญ่มาก <laughs> ยิงอะไรดีอะโอ เค ฮึบดึงมาก่อน ผมอยากรู้ว่ามันกด reload อะไรวะ โอเค คือ reload แบบ เอาติด คือมาแล้วโอ้โหต้องมาจัดการตรงนี้เลยเหรอแล้วโคตรไกลพวกคุณเอ้ย โอเค อ้าวไม่ตายเหรอเพื่อนดึงหน่อย ดึงหน่อยนะดึงก่อนนะดึงนะดึงนะ หาอะไรเราออกแขนขาดคู่แล้วฮะ หาไม่เจอดิหาไม่เจอ โอเคฮึบ เอา โอเค โอ้ map อันนี้คือ map ใหญ่มาก <laughs> ดูดิ โอ้ศัตรูอีกเพียบเลยเนี่ย I'm ready to transform สักหน่อยไหมแปลงร่างเลยดีกว่ามา กัดแล้วกัดแล้วเอ้ยแปลงร่างใส่เลยดาบทิ้งตัวเองด้วยไงล่ะ แปลงร่างเป็น <laughs> OP จัดแปลว่าออกแปลงร่างแล้วจะกลายเป็นสีนี้หรือเปล่า เฮ้อ มาแล้วเอเลน OP มาแล้วครับวิ่งครับวิ่งใส่พัมพามพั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 ม มันโดดไม่ได้แล้วนะโอ้โนมีการเดินเอียงเดินเอียงเอ้ยว่าไงเพื่อนเอ้ยอารมณ์เหมือนแบบเดินไปหาเพื่อนแล้วก็เดินไปตบหัวเพื่อนทีนึงอ่ะ ผมว่า เป็นร่างไททันน่าจะเหมาะกับด่านนี้ครับเพราะว่าโอ้โหดูดิ ถ้าผมต้องวิ่งไปไหนวะเนี่ยเอ้ยเอาไม่ตายเอาตายตายอ๋อตายช้าดีเลยหน่อย โอ้แต่มันวิ่งได้ไกลมากเลยนะเนี่ย ด้วยความที่ผมว่าข้อดีคือ อ๋อมีคลิกขวาคือระยะไกลเหรออ๋อคลิกขวาแล้ว อ๋อซูมเข้าซูมออกปะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดมันมี multiplayer มันเล่นได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะแปลงร่างมันจะเล่นได้แค่ฝั่งคนอย่างเดียว แปลงมาในท่านก็น่าทำอะไรไม่ได้โหนี่มัน ฝนตกด้วยนะ โอ้แล้วมอนอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ศัตรูฝั่งนู้นอย่างไกลมาดูกันว่าเราจะสามารถจบได้ในภายกี่นาทีครับตอนนี้ประมาณ2นาที50วิแล้วนะ เพิ่งฆ่าไปได้5ตัวเอง โอ้ไกลจัดเลยกลับร่างก่อน โอเคกลับร่างก่อนกลับร่างก่อน ก็เดินทางกันไปนะ กว่าเดินไปผมว่าอันนี้น่าจะไวกว่า เป็นไททันผมคิดว่านะ สำหรับผมคิดว่ามันน่าจะไวกว่านะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เนี่ยยังมี skill พุ่ง skill อะไรไง แต่ท่านไม่มีเลยไม่มีอะไรพุ่งเลยไททันอ่ะโอเค ฮึบ โอ้มันไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่เล่นกันที่ไหนเนี่ย <laughs> ไอ้ฝั่งนู้นอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้มันไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยถามจริงโอ้ไกลมากเลยเพื่อน เดินจนเหนื่อยเลยเนี่ย เออ อารมณ์แบบกระจายทั่ว map อะไรอย่างงี้ป่ะ สวัสดีเพื่อนเอา ขอหน่อย ยูกิซะ มีฝนหยุดตกป่ะ โหแล้วอยู่กันโคตรไกลเลยพวกคุณเอ้ย มาอยู่ไกลกันอย่างงี้ฮะ มันมาไกลกันอย่างงี้ โอเคถ้าใครอยู่ ไปฮะโอ้โหแล้ว โอ้ยพวกคุณเอ้ยไกลมากแบบนี้ เอ้ยว่าไงเพื่อน
I'll kill you all!
โอ้โหแล้วตรงนี้ไม่มีต้นไม้แล้วผมต้องดึงอะไรอ่ะ <laughs> ในการ์ตูนนี่มีแบบอย่างนี้ไหมครับ <laughs> แบบไม่รู้จะดึงอะไรดีนะก็ต้องดึงกับ พื้นไม้พื้นหญ้าพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ในการ์ตูนมีไหมฮะถ้ามีบอกคอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> มันควรจะตลกน่าดูเป็นเรื่องจริง <laughs> โอเคต้นไม้จะแล้วโอเค จากหน่วยสำรวจเท่ๆจะกลายเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะจริงโอ้โหนี่คือตรงไหนเนี่ยนอกกำแพงใช่ไหมหรือว่าไงวะ โคตรสุดไกล โอเคโอเคชิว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 คุยกันแล้วชิว <laughs> โอ้ยไกลเลยพวกคุณเอ้ย เพราะไปเล่นโหมดธรรมดาไปแบบธรรมดาแบบนี้ไม่ไหวว่าไกลเกิน เป็นอีกหนึ่งแบบที่เล่นแล้วถอดใจจริง <laughs> เล่นแบบอะไรดีอ่ะผมว่า map ที่ผมว่าน่าจะสนุกสุดก็น่าจะเป็น map เนี่ยแหละ อีกสักรอบนึง อยากเป็นไททันไปไล่ตบคุณ แบบนี้เพราะว่าแบบนี้เปิดตัวเท่ครับเนี่ยโดดลงมาแบบโคตรสุดเท่ โอ้ถ้าแบบเราสามารถเกาะเอาเกาะไม่ได้เหรอเอา ของปลอม ของปลอม ไม่เท่เลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ จะได้แปลงร่างไหม เราต้องเคลียร์รอบนอกก่อนนะเคลียร์รอบนอกก่อนนะฮะเฮ้ยผมอยากลองรู้ว่า ถ้าเราไปตบไปตัวที่มันนอนอย่างเงี้ย น่ะ มันจะ เอเลนจะจัดการยังไง โอเคเราจัดการตัวที่มันแบบ ไม่นอนก่อนดีกว่า โอเค อยากลอง ไปเลยเพื่อน ว่าด่านที่มันมีสิ่งปลูกสร้างเยอะๆก็เล่นง่ายครับเพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้างเยอะก็จะเล่นยากมากครับแบบเมื่อกี้ ไอ้แบบเมื่อกี้เล่นอย่างยากเลยครับต้นไม้ก็ไม่ค่อยจะมี เฮ้ยจะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างโอ เค อ่ะเอาติดอะไรเนี่ยเอาโอเค เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมีอันนี้คือป้อมทหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ มีตัวนอนไหมมีตัวนอนไหม เฮ้ย มันเดินตามมาด้วยเหรอ เฮ้ย มันรู้ ว่าจะต้องโดนฟันไง Double kill <laughs> โอเค อยากไปลองดูข้างนอกดูอะ ติดอะไรนี่ ตัวนี้นอนปะเฮ้ยตัวนี้นอนตัวนี้นอน ชอบผมชอบท่าที่มันกระโดด อย่างเท่เลยเดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะเจอกัน
I'm ready to transform.
แปลงร่างแล้วนะ แปลงร่างอ่านหน้าด้วยไหนลองดูสิ โดดลงมา ตาเขียวตาเขียวเนี่ยต่อยดิต่อยไง เอ้ย ขอต่อยหน่อยดิ แล้ว <laughs> เฮ้ยเอ้าต่อยได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่เลยเอเลนนายนี่มันโอพีจริงๆนะครับผม <laughs> เอ้ยคือทำอะไรอะเรา ทำอะไรเอา เอ้ยเอาต้องหันมาก่อน hitbox ไม่อยู่ข้างหลังหรือเปล่าวะยังไงวะ แล้วเอเลนจะเข้าไปยังไง เอเลนเข้าไม่ได้อีกตัวหนึ่งตัวนึงนอนอีกตัวนึงนอนถ้าต่อยข้างหน้านี่เข้าปะอ้าวเข้าอยู่อ๋อจะตายปุ๊บคือจะเด้งขึ้นมาแล้วเราเข้าไม่ได้ใช่ไหมเข้าแล้วก็ปล่อยล่างเลยฮะโอเคสรุปก็คือ เอาไว้เพลินๆนะครับจริงๆมันก็ต้องรอพัฒนาไปเรื่อยแหละนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือการแปลงร่างมันก็มีแค่ว่า <laughs> เราไม่ได้แปลงร่างกันนั่นเองนะโอเคครับมาเคลียร์ตรงนี้
Eradicate your heart!
เย่ อันสุดท้ายตัวท้ายไหน นู่นไงอยู่นู่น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 ติดอะไรเนี่ยดึงอะไรเพื่อน เอเลน ฮึบ เรียบร้อยครับทุกคนอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ละกันครับ <laughs> สำหรับการแปลงร่างขอโทษทีที่ part ที่แล้วไม่ได้แปลงร่างให้ดูนะครับเอ้ยเราแปลงร่างก็สนุกดีนะแปลงร่างนี่คือ OP กว่าตอนเล่นธรรมดาอีกนะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกดีใครอยากเล่นก็ลองมาโหลดกันได้นะลิงก์อยู่ใต้ description นะทุกคนวิธีการลงวิธีการเล่นอะไรอย่างนี้เนาะโอเควันนี้วันนี้การเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับและอย่าลืมกดคลิกเข้าไปที่คลิปน่าสนใจที่ขึ้นตามนี้เลยนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ